สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมคลิปนี้มาแล้วรวมเลขเด่น5สูตร งวดที่ผ่านมาขอโทษพ่อแม่พี่น้อง FC ด้วยค่ะเด้อ รวมเลขเด่น5สูตรหนูน้อยหลุดท่านผู้ชมเข้า สูตรเดียวท่านผู้ชมเข้าแค่สูตรเด่นเดินดีท่านผู้ชมสูตรที่ คิดว่าบ่น่ามาดันมาท่านผู้ชมมาที่เลข6เลขเด่นที่ชนบ่มาท่านผู้ชม เลขชนกันบ่มาหนูน้อยว่าแล้วท่านผู้ชมสูตรนี้มันคืออยากหลุดยามใดมันก็หลุดท่านผู้ชม3เนี่ย หนูน้อยว่าแล้วมันสิหลุด แต่ว่าหนูน้อยบ่ได้หลุด3ดอกท่านผู้ชมหนูน้อยหลุด5หนูน้อยไปน้ำพอสร้างไฟ พอสร้างไฟผ้าเฮาตายมา4งวดแล้วเด้ท่านผู้ชมพาพ่อแม่พี่น้องตายมา4งวดแล้ว พอช่างไฟเพิ่นไล่มาบอกหนูน้อยท่านผู้ชม เพิ่นของดก่อนเด้อค่ะเด้อ บ่รู้ว่างวดนี้พอสิมีแนวทางให้บ่ แต่ว่าเพิ่นของดก่อนเด้อท่านผู้ชมถ้าบ่ได้ กะอย่าว่ากันเด้อท่านผู้ชมเพิ่นของดปรับสูตรก่อนเด้อค่ะเด้อ อาจจะบ่มีแนวทางลงให้พ่อแม่พี่น้องทางกลุ่ม หรือว่าใต้คอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ พอของดปรับสูตรก่อนท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมเพิ่นหลุดมา4งวดแล้วพาพ่อแม่พี่น้องหมดเงินเนาะค่ะเนาะ เฮากะ หยุดก่อนท่านผู้ชม มาตามต่อร่วมเลขเด่นหาดสูตรของแอดมินหนูน้อยกันเลยเนาะค่ะเนาะมาเก็บเกี่ยวตามตัวท่านผู้ชมว่าสูตรใดน่าติดตามสูตรใด บ่น่าติดตามเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อเลขหลุด ขอกำลังใจในเด้อท่านผู้ชมมันหลุดท่านผู้ชมเฮ็ดจังใดมันหลุดแต่หนูน้อยก็ยังบ่ถึกเนาะค่ะเนาะ อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวป้าหนูน้อยเด้อท่านผู้ชมอยู่นำกันไปโดนๆเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะเอาท่านผู้ชมบ่เว้าหลายยายไป มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ งวดนี้หนูน้อยก็เทียบกันเบิ่งอีกแล้วเด้ท่านผู้ชม รวมเด่นหาสูตรหนูน้อย มันชนกันแต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิมาบ่แต่ว่าหนูน้อย ไปมักหลักร้อยสูตรหลักร้อยกับ ของแม่ FC เพิ่นเด้ท่านผู้ชม หนูน้อยมักเก้ากับศูนย์ท่านผู้ชมงวดนี้หนูน้อยว่าจังได๋ก็ต้องมาตัวหนึ่งหนูน้อยเทียบเบิ่งแล้วท่านผู้ชมรวมเลขเด่นงวดนี้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อ เด่นเดินดี งวดนี้ได้เด่น5 6 7เลขติด เลขติดสิกลับเข้ามาบ่น้อท่านผู้ชม เลขติด งวดนี้ได้เด่น9 6 3 6ชนกันดิท่านผู้ชม2ตัว มา1ตัว สูตรนี้ท่านผู้ชมหนูหน่อยว่า บ่น่าตาม บ่น่าตามท่านผู้ชมสูตรนี้ หนูหน่อยคิดว่า บ่น่ามาดอกท่านผู้ชม บ่น่าตามเลยสูตรนี้ ต่อมา2ตัวสูตร2 2ตัวสูตร2ได้เด่น5กับ6เลขชนกันอยู่ที่ท่านผู้ชมแต่ว่าหนูหน่อย บ่มักเลย หนูหน่อยไปมักสูตรหลักร้อยพุ่นเด้อค่ะเด้อหลักร้อยลุดยากไหมท่านผู้ชม ต่อมาเลขไม่มาด้วยกันสูตรนี้นะคะ เลข ไม่มาด้วยกัน ได้เด่น3ได้เด่น3กับ8เป็นเลขดับคู่เด้อท่านผู้ชม3883ดับคู่บนล่างนะคะแต่เป็นเลขเด่นที่มาได้1ถึง2ตัวแต่จะไม่กอดคอกันมานะคะ รวมเด่น5สูตร5 6 7 9 3 1 5 6 8 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 7ตัวท่านผู้ชม วางหนึ่งหันได้จักตัว1 2 3 4 5 6 7 7ตัวยังบ่มาจักตัวเนาะท่านผู้ชม วางหนึ่งหัน7ตัวมาตัวเดียว มา6ตัวเดียว งวดนี้7ตัวท่านผู้ชม เบิ่งเลขชนก่อนท่านผู้ชม เลขชนงวดนี้ 5ชน 5 5 5ชน3สูตร 6ชน 6 6กะชน3สูตรท่านผู้ชม 3ชน2สูตร แต่ว่าหนูน้อยบ่มัก หนูน้อยมักเก้าท่านผู้ชม หนูน้อยมักเก้ากับ0พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสูตรใดเป็นตาเดินต่อท่านผู้ชม หนูน้อยว่าสูตร2ตัวมา1ตัวสูตรนี่บ่น่าตามเด้ท่านผู้ชมถ้าสูตรนี้บ่มา เด่น2ตัวสูตร2ก็ต้องเด่น6ท่านผู้ชม ต้องเด่น6เลขเด่น6ท่านผู้ชม6อะไร60 69บ่ หาสิมาอยู่บ่ท่านผู้ชมหนูน้อยว่ามันชนสูตรนี่บ่น่าตามหน้าท่านผู้ชม หรือว่าบ่มาทั้งสองตัวเป็นไปได้เด้อค่ะเด้อ เลขเด่น6ท่านผู้ชม เด่น6กับ5บ่เขียนให้เด้อท่านผู้ชมเขียนแล้วมันบ่มาบ่หมาน สิขีดให้ซ้ำนี้พ่อต่อมาหลักร้อยท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องจดสถิติหลักร้อยไว้บ่ เป็นหยังหนูน้อยคือมักหลักร้อยท่านผู้ชม งวดนี้บ่รู้ว่าสูตรใดสิกลับเข้ามาหนูน้อยก็ ตัดสินใจบ่ถูกท่านผู้ชมหนูน้อยเลยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งสูตรหลักร้อยแทนเด้อค่ะเด้อ สูตรหลักร้อยท่านผู้ชม อันนี้ก็คือสูตรหลักร้อยท่านผู้ชมเด่นไปได้ทุกหลักเด้ท่านผู้ชม หลักสิบหลักหน่วยเดินดีไหมท่านผู้ชมหลักร้อย บ่ค่อยเดิน งวดนี้ท่านผู้ชม เด่นหลักร้อยแต่ไปได้ทุกหลัก หนูน้อย บ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องเล็งใส่แต่หลักร้อย อยากให้เบิ่ง หลักอื่นนำก็คือหลักสิบหลักหน่วยเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ได้เด่น890ท่านผู้ชมงวดนี้หนูน้อย ขอเลือกเลขเด่น หลักร้อย9กับ0ท่านผู้ชมมันสิเป็นคือหนูน้อยว่าบ่ท่านผู้ชมถ้า9กับ0มาหนูน้อยบ่ได้เล็งใส่8เด้อค่ะเด้อ8มันบ่มีชนแหมท่านผู้ชม เลขบ่มานำกันเป็นเลขเด่นอยู่ท่านผู้ชม เลขบ่มานำกันเป็นเลขเด่นอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่างวดที่ผ่านมามันบ่เดินเด้ท่านผู้ชม งวดนี้มันอาจจะบ่เดินก็ได้สูตรนี้ ถ้า 9 กับ 0 มาท่านผู้ชม เป็นไปได้บ่ที่เฮาสิมาจับใส่กับเลข 5 เลข 6 เลข 7 ไปจังซั่น 5 บ่เด่นท่านผู้ชม 6 เด่นกว่า 5 หนูน้อยว่า 5 มันชนสูตรนี่ มันเลยบ่เด่น 96 06 97 07 ไปจังซั่นบ่ท่านผู้ชม 93 03 ไปจังซั่นบ่ท่านผู้ชม อันนี้หนูน้อยวิเคราะห์ไปตามสูตรเด้อค่ะเด้อ ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องบ่มักแบบนี้ มัก 9 กับ 0 เอาไปจับใส่กับหลักอื่นได้เลยเด้อค่ะเด้อ แล้วก็อย่าลืมท่านผู้ชม งวดนี้เลขมันชนกันที่ 90 ระวัง 9009 กวาดคว้ากันมานำเด้อค่ะเด้อ มีประมาณนี้ละท่านผู้ชมสำหรับรวมเลขเด่นห้าสูตรแอดมินหนูน้อยกับหลักร้อย พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้หนูน้อย ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ